สุกี้ไข่ข้นเห็นเขาฮิตฮิตกันนะเมนูนี้เพิ่งเคยลองทำครั้งแรกค่ะ ก่อนอื่นก็คือเทน้ำจิ้มสุกี้ไม่ออกอ๋อลืมเปิดฝา วันนี้เมย์จะใช้น้ำจิ้มสูตรกวางตุ้งกับสูตรเต้าหู้ยี้ผสมกันนะคะ เติมผงเอลซ่าลงไปแล้วก็ตอกไข่ลงไป2ฟองเลยค่ะ เมย์จะตอกไข่ใส่กับน้ำจิ้มลงไปแบบนี้เลยนะ เวลาคนมันจะได้ง่ายๆตีให้เข้ากันอย่าลืมความหอมของเราด้วยกระเทียมค่ะ เมย์จะใช้เป็นหมึกกรอบนะคะ วันนี้เวลากินสุกี้หรืออะไรแบบนี้เมย์จะชอบกินกับหมึกกรอบมากๆ เติมเส้นของเราลงไปค่ะ เมย์ใช้เป็นเส้นแห้งเอาไปแช่น้ำมานะ ผัดให้เส้นพอสุกโดยประมาณจากนั้นก็ราดซอสของเราลงไปได้เลย นึกภาพซอสเยิ้มๆกับไข่ข้นๆแล้วโอ้โห มันน่าจะเข้ากันสุดๆ ตอนนี้แหละทีเด็ดไข่เคลือบเส้นเส้นเคลือบไข่มากเวอร์ เป็นไงทุกคนแนะนำว่าให้เลือกวุ้นเส้นที่แบบเหนียวนุ่มนะ มันจะยิ่งอร่อยเพิ่มขึ้นไปอีก อันเนี้ยกินคนเดียว1จานเลยนะคะแต่ว่าเมย์สามารถกินหมดได้ทุกคนดูความเคลือบของไข่กับเส้นสิ แล้วความกึดๆของหมึกกรอบนี่แหละคือเอกลักษณ์เลยล่ะ